สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับครูไม้ในวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้นะคะครูก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องโครงสร้างของพืช เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโครงสร้างของพืชนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือต้นพริก ต้นพริกของเรานะมันก็จะมีส่วนประกอบก็คือใบ ดอก รากลำต้น ผลและเมล็ดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใบดอกรากลำต้นและเมล็ดเนี้ยมันทำหน้าที่อะไรได้บ้าง ใบนะคะใบของเราก็จะทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร หายใจแล้วก็คายน้ำดอกของเรานะคะก็จะทำหน้าที่ในการล่อแมลง แล้วก็สืบพันธุ์ ส่วนรากของเรานะคะก็จะทำหน้าที่ในการยึดลำต้น แล้วก็ดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะ และลำต้นของเราก็จะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและอาหารนะคะ ไปสู่ส่วนต่างๆของพืช ผลและเมล็ดของเรานะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการ สะสมอาหาร แล้วก็ห่อหุ้มเมล็ดนะคะ เพื่อไม่ให้ได้รับอันตราย และการบ้านของครูนะคะ ที่ครูให้ไปก็คือให้นักเรียนนะคะ ไปค้นสืบสืบหาสำรวจนะคะ พืชในท้องถิ่นมาหนึ่งมาหนึ่งชนิด พร้อมวาดภาพและระบายสีให้สวยงาม แล้วก็พร้อมกับระบุส่วนประกอบนะคะของพืชนั้นว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง วันนี้ครูไม้ก็ขอจบการสอนแล้วก็การให้ความรู้ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ